มื้อนี้กะพามาเก็บบักอือครับ เก็บบักอือกับยอดบักอือครับ เอาไปให้ผู้เฒ่า ไปให้ย่าอยู่บ้านครับ นึ่งกินกับแจ่ว นี่ครับ เก็บยอดมัน ยอดบักอือ หนึ่งลูก นี่ครับ เสียงลมวอยๆ กำลังดีนะครับ กำลังดี เรียบร้อยครับ โอ้ ไซส์ 2 โลครับ เบิดแล้วบ่น้อ บักอือเป็นหน่อยครับ โอ้ ลมเย็น ครับ มื้อนี้กะพอเนาะครับเนาะ นึ่งบักอือกับนึ่งยอดบักอือครับ นี่นิดนึงครับ ตัวนี้สิเอาไปเฮ็ด อิหยังอะ สังขยาครับ ถังสังขยาใส่ไข่ อันนี้ก็สิพอดีครับ ไซโลครับ เป็นวนๆ อยู่ครับ ก็เรียบร้อยเนาะครับ ได้บักอือไปฝากผู้เฒ่านำครับ โอ้ อาหารงัวก็ได้ครับ เต็มรถอะยะมื้อนี้ อึ๊บ นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มเด้อครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาหาแนวกินครับ แนวกินคนแล้วก็แนวกินงัวครับ นี่ครับ ไปครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ